เป็ดย่างที่นี่จะเป็นเป็ดย่างอบน้ำผึ้งนะคะ อันนี้เป็นน้ำเป็ด
อันนี้คืออะไรคะ
น้ำราดเป็ด น้ำราดหมูแดง น้ำราดหมูกรอบจะเป็นน้ำเดียวกัน
สองเมนูเด็ดร้านฮะเซ้งโภชนาใครมาต้องสั่งคุณผู้ชม เราก็มาชิมกันก่อน อีกเมนูหนึ่งเป็นบะหมี่นะคะ เป็ดย่าง ชอบหนังเขามากเลยอะหนังเขามันแบบมันกรอบหนึบๆอะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับลุยตามหนังและคนข่าวสายลุยของคุณลูกปัดนัชยาสงวนสุขค่ะ วันนี้ลูกปัดมาลุยตามหนังเรื่อง เลิฟซัค เป็นเรื่องราวของผู้ประกาศข่าวสาวที่เจอมรสุมในชีวิต อกหัก เรื่องของรักไม่เป็นใจอะไรต่างๆ เรื่องของงานมีปัญหานะคะคุณผู้ชมกับฉากนี้เลยให้คุณผู้ชมไปลุยตามกันค่ะ
ฉันไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เมื่อวานอะ
ผมชอบคุณอย่างเงี้ยมากกว่าในทีวีอีกนะ
คุณผู้ชมค่ะในหนังเรื่อง เลิฟซัค นะคะ จะมีฉากหนึ่งที่พระเอกนางเอกเขามานั่งปรับทุกข์หน้าร้านบะหมี่เป็ดคุณผู้ชม วันนี้เราเลยพามาที่ร้านบะหมี่เป็ดที่ถือว่าเป็นหนึ่งในร้านดังในย่านอ่อนนุชสำหรับร้านนี้เลยค่ะฮะเซ้งค่ะคุณผู้ชม เรามาเจอกับพี่กุ้งนะคะพี่กุ้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นร้านดังเจ้าเก่าแก่เลยที่ขายเป็ดย่างคุณผู้ชมร้านนี้ขายมานานประมาณกี่ปีแล้วคะพี่กุ้งคะ
เปิดตั้งแต่ปี 2530 กว่า
โอ้530 กว่านะจ๊ะ
ประมาณ 34-35 ปีได้แล้วค่ะ
ค่ะพี่กุ้งเป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
รุ่นที่ 2
เป็นรุ่นที่2มาสานต่อกิจการจากใครคะ
คุณพ่อค่ะ
ทีเนี้ยร้านนี้เขาเป็นร้านเป็ดย่างที่เด็ดมาก
เป็ดย่างที่นี่จะเป็นเป็ดย่างอบน้ำผึ้งนะคะ จะเป็นเนื้อนุ่มหนังกรอบ
จ้ะ จ้ะ
เราจะไม่คาว แล้วก็จะมีหมูแดงก็จะเป็นสูตรโบราณ
จ้ะ
แล้วก็หมูกรอบเราจะเน้นย่างไม่เน้นทอด
อ๋อเน้นเป็นย่างแบบจีนโบราณงี้
ใช่ เราจะไม่ได้ทอด
จ้ะ
ใช่ เพราะว่าทอดแล้วมันจะอมน้ำมันเยอะ
โอ้ตายรักสุขภาพอีกค่ะคุณแล้วเลยไปอีกอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นเป็ดไหว้ค่ะ เป็นเซตเป็ดไหว้ ก็จะมีปีกขาเครื่องใน แล้วก็มีเครื่องในคู่หนึ่ง
ซื้อทานได้ปกติใช่ไหมพี่กุ้งคะ
ก็ซื้อทานได้ปกติ แต่บางคนเขาจะไหว้เขาจะเอาให้ครบชุด
อ๋อก็เลยจัดให้เลยร้านนี้ก็คือครบชุด่เลยอ๋อราคาตัวละเท่าไหร่คะพี่กุ้งคะ
ใช เป็ดไหว้จะอยู่ที่ 600 ค่ะถ้าเป็ดธรรมดาไว้ทานปกติก็จะ
จ้ะ
580 บาท
เฮ้ยร้านนี้เขาน่ากินมากเลยนะต้องเป็ดทำไมต้องแบบเหมือนใช้น้ำผึ้งคะพี่กุ้งคะ
มันมีส่วนผสมน้ำผึ้ง คือเราจะออกติดหวานนิดนึง
จ้ะ
มันก็จะทำให้หนังมันดูฉ่ำ แล้วก็ดูกรอบ
อ๋อมันฉ่ำแต่ฉ่ำจริงนะคุณผู้ชมสังเกตความแบบความแวววาวของเขาว่าซึ่งไม่ใช่มันนะมันคือแบบความฉ่ำของเขา
ก็มีมันที่ออกมาตอนย่างด้วย
จ้ะ
แล้วก็ผสมกับน้ำผึ้ง
เมนูที่แบบมาสั่งเยอะมากเลยพี่กุ้งถ้าเกิดว่ามาที่ร้านนี้ค่ะ
ก็จะเป็นข้าวหน้าเป็ดแล้วก็บะหมี่เป็ด
ต้องสั่งเมนูอะไร จ้ะ ข้าวหน้าเป็ดกับบะหมี่เป็ดคุณผู้ชมและที่ดิฉันชอบมากเลยนะขิงคือเขาเป็นขิงดองแบบ
ใช่ ขิงดอง ขิงดองก็จะไม่ใส่สี
อันนี้คือที่ร้านดองเองด้วยใช่ไหมคะ
ไม่คือสั่งพิเศษคือไม่ใส่สีเพราะปกติจะเป็นสีชมพู
อ๋อ จ้ะไอ้สีชมพูนี่มันคือเป็นสีที่ใส่ใช่ไหมพี่อ๋อ
สีมันจะเป็นสีผสมอาหาร
แต่ที่ร้านคือไม่เอาเลยเป็นแบบนี้เลยธรรมชาติแล้วก็ต้องมีผักบุ้ง
ใช่ ผักบุ้งลวกครับ
พูดแล้วแบบอยากกินมากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นน้ำเป็ดน้ำราดเป็ดน้ำราดหมูแดงน้ำราดหมูกรอบจะเป็นน้ำเดียวกันจะไม่ใช่น้ำหวานๆที่ราดตามทั่วไปเพราะอันนี้จะเป็นคนละสูตร
อันนี้คืออะไรคะ อ่า อ่า อ๋อเป็นน้ำราดครอบจักรวาลของร้านนี้นะคะ <laughs> คือราดได้ทุกอย่างคุณผู้ชมเนี่ยเวลาสั่งอ่ะร้านนี้ก็คือต้องสั่งข้าวหน้าเป็ด
ใช่
แล้วก็บะหมี่เป็ดคุณผู้ชมไหนๆมาแล้วก็คือต้องสั่งเมนูนี้ก็อย่างละหนึ่งจานแล้วกันค่ะคุณกุ้งค่ะเดี๋ยวไปรอที่โต๊ะ
ได้ค่ะบะหมี่ที่นี่ก็ จะเป็นบะหมี่ไข่พิเศษนะ
อ๋อเหรอ
ต้องลองชิม
พิเศษยังไงอะคะเอาแบบไข่แบบ
คือมัน
แน่นๆเลยใช่ไหม
บอกไม่ได้ต้องลองชิมเออ
อ๋อไม่บอกด้วยจ้ะลองชิมค่ะ
ไม่บอกต้องให้ชิม
<laughs> งั้นเราไปชิมที่โต๊ะดีกว่าป่ะ
หนึ่งครับ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ คุณผู้ชมคะ2เมนูเด็ดร้านฮัสเซ้งโภชนาคุณผู้ชมนี่คือข้าวหน้าเป็ดที่เขาบอกไว้ว่าใครมาต้องสั่งคุณผู้ชมเราก็มาชิมกันก่อนอีกเมนูหนึ่งเป็นบะหมี่นะคะเป็ดย่างชอบอย่างหนึ่งคือแบบข้าวหน้าเป็ดเขาจะใส่นี่ผักบุ้งแบบนี้แล้วข้าวร้านเขานะเป็นข้าวนึ่งใส่ถ้วยพอเวลาเราสั่งข้าวหน้าเป็ดปุ๊บเขาจะคว่ำจากถ้วยที่เขานึ่งอะมาแปะลงจาน เนื้อคือแบบ แน่นมากอะแล้วหนังคือแบบน่ากินมากคุณผู้ชมชอบความเป็นผักบุ้งเขาอะลวกได้ใจมากเลยอะแล้วก็หั่นแบบไม่ยาวมากชอบหนังเขามากเลยอะหนังเขามันแบบมันกรอบหนึบๆอะ ดีมาก ข้าวนุ่มมาต่อกันที่เมนูบะหมี่เป็ดย่างค่ะบะหมี่ไข่หอมๆคุณผู้ชมแล้วเส้นเล็กๆบะหมี่ไข่สั่งทำพิเศษคุณผู้ชมก็คือแบบเส้นเขาแบบเล็กอะ น่ากินมากเลยอะเดี๋ยวชิมก่อนนี่หอม บะหมี่ไข่หอมมาก เขาจะมีแบบเหมือนซอสอะที่คลุกอยู่กับตัวบะหมี่นะ ราดลงไปเรียกว่าเป็นแบบบะหมี่ ซุปเปอร์ไข่ก็ได้มันหอมมากกินเหมือนเด็กเลย กรอบนุ่มมากหนังคือกรอบ หนังดีมาก เนื้อเป็ดคือแบบนุ่มแน่นดีดีมากดีต่อใจดีไม่ไหว สมคำร่ำลือจริงๆค่ะสำหรับร้านฮะเซ้งโภชนานะคะเป็นเป็ดย่างหนังกรอบเนื้อนุ่มแบบ หอมอร่อยมากน้ำราดนี่คือดีมากบะหมี่ไข่คือแบบแน่นหอมและเป็นเส้นแบบเล็กๆคุณผู้ชมอยากให้แวะมาให้พี่กรุงฝากร้านนิดนึงค่ะ
ร้านฮาเซ้งโภชนาสาขาอ่อนนุชนะคะ อยู่ตรงข้ามซอยอ่อนนุช52 ค่ะ แต่ตอนนี้มีเปิด 3 สาขานะคะ มีทั้งร่มเกล้าแล้วก็มินบุรีด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงคะพี่กรุงคะ
เปิดตั้งแต่ 7:30 ถึง 5:30 ค่ะ เปิดทุกวันค่ะ
อยากจะบอกว่าจะมาทานข้าวหน้าเป็ดทานเป็ดย่างไม่จำเป็นต้องอกหักแล้วมาทานได้นะคะคุณผู้ชมส่วนใครนะคะอยากติดตามภาพยนตร์เรื่อง เลิฟซัค นะคะติดตามได้ทาง True4u ช่อง 24 นั่นเองวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กุ้งมากๆค่ะชวนมาทานเป็ดย่างอร่อยเด็ดอยู่ในย่านอ่อนนุชนะคะแวะมาทานกันได้ค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมร้านนี้เขาหนังกรอบเนื้อนุ่มจริงๆค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาของลุยตามหนังลูกปัดและพี่กุ้งลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
รายการลุยตามหนังจบแล้วนะคะ แต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนค่ะ แวะมากด subscribe ให้กับรายการของเราก่อน เมื่อมีคอนเทนต์ใหม่ๆ คุณจะได้รับชมก่อนใครเลยนะ นี่เลย กดเลยกดเลย ดูเลยดูเลย